สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็ <coughs> จะออกเดินทางนะครับ จากสกลกับอุดร โดยเจ้า <coughs> Honda นะครับ CBR 650 กลัวอย่างเดียวครับ กลัวด่าน ของแต่งก็ไม่เยอะครับ ของแต่ง ก็จะมีท่อ แล้วก็ชิวหน้า น่าจะกับไฟเลี้ยว แค่นั้นครับ ชิวๆ นี่ก็เป็นหมวก แล้วก็เสื้อกาด ครับผม ตอนนี้ก็อยู่อำเภอสว่างครับ สว่างแดนดิน ก็จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง อุดรธานีนะครับ ระยะทางก็น่าจะประมาณ 80-90 โลได้ไหม ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ผมก็จะแต่งตัวออกไปละ